สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนานันท์วิสารนะคะ เป็นนักศึกษากายภาพชั้นปีที่สองค่ะ ต่อไปนะคะจะมาทำการกระตุ้นใบหน้านะคะ เดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะ ยักคิ้วขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ยักคิ้วตามคำสั่งนะคะ ยักค่ะ อีกค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ยักค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ยักค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะ ขมวดคิ้วค่ะ โอเคค่ะ ขมวดค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ขมวดค่ะ ได้อีกไหมคะ ได้อีกไหมคะ อีกค่ะ อีกค่ะ โอเค ขมวดค่ะ อีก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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะ หลับตาปีค่ะ โอเค หนึ่งสองสามอีกค่ะ อีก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 โอเคค่ะ หนึ่งสองสามอีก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 โอเคค่ะ หลับค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะย่นจมูกค่ะ โอเคค่ะ ย่นค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ย่นค่ะ อีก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 โอเค ย่นค่ะ อีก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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะ ยิ้มแบบไม่เห็นฟัน โอเค หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ อีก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 โอเค ยิ้มค่ะ อีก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 โอเค ยิ้มค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะ ยิ้มแบบเห็นฟันค่ะ โอเค หนึ่งสองสามอีกค่ะ อีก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 โอเคค่ะ หนึ่งสองสามอีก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 โอเคค่ะ ยิ้มค่ะ อีกไหมเอ่ย ได้อีกไหมคะ ได้อีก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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะทำปากจูค่ะ โอเค ทำปากจูค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ปากจูค่ะ อีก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 โอเคค่ะ ปากจูค่ะ อีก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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณยุพารัตน์นะคะย่นคางค่ะ โอเค อย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามได้อีกไหมเอ่ย ได้อีกไหมเอ่ย อีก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 โอเคค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามอีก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 โอเคค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามได้อีกไหมเอ่ย ได้อีกไหมเอ่ย อีกนิดค่ะ อีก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 โอเคค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวยุพารัตน์ฤตวานะคะ เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาพาคุณชนานันท์ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้านะคะ ให้คุณชนานันท์นะคะ ยักคิ้วขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้มือสองข้างนี้นะคะ ดันคิ้วลงมา แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดัน ดัน ดันคิ้วขึ้นพร้อมยักคิ้วขึ้นค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะให้คุณชนานันท์อ่าลองขมวดคิ้วเข้าค่ะ โอเค พอขมวดคิ้วเข้าแล้วนะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดันคิ้วออกลักษณะนี้ค่ะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ดันคิ้วเข้าลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ โอเค ให้ลองทำค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ จะให้คุณชนานะคะหลับตาปีค่ะ โอเค หลับตาปีเสร็จแล้วเราก็จะทำใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดันมือออกลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วมืออีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะดันเข้าค่ะ พร้อมกับทำหลับตาปีนะคะ ลองให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะ จะให้คุณชนานันท์นะคะ ลองย่นจมูกค่ะ โอเค พอย่นจมูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดันจมูกลงลักษณะนี้ แล้วมืออีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะ ดันใช้ดันจมูกขึ้นลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้ คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะให้คุณชนานันท์ยิ้มไม่เห็นฟันค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดันเข้าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิ้มไม่เห็นฟันค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเค ไหนให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ จะให้คุณชนานันท์ยิ้มเห็นฟันค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดัน ลักษณะนี้ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดันขึ้นค่ะ โอเค ให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเค ไปนะคะ จะให้คุณชนานันท์ลองทำปากจูค่ะ โอเค พอทำปากจูเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มือทั้งสองข้าง ดึงออกนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ ดันเข้าลักษณะนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าย่นคางนะคะ จะให้คุณชนานันท์ลองย่นคางค่ะ ลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ดันคางลงลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดันขึ้น โอเค ให้คุณชนานันท์ลองทำค่ะ โอเคค่ะ